สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้มาเสิร์ฟอะไรเอ่ย ก็ต้อง Makeup tutorial อยู่แล้วนะคะ ซึ่งลุคในวันนี้ Oh my god สวยไหมล่ะ บอกเลยว่าลุคนี้นะคะ ถ้าเกิดแบบไม่ติดเมาส์ติดไลน์ สิบถึงสิบห้า นาทีเสร็จแล้วอะเหมือนจะไม่เชื่อใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งให้ดูกันนะคะ บอกแล้วว่าช่วงนี้คือ Makeup tutorial จะมารัวกันนิดนึงนะคะ เอาให้มันเบื่อกันไปข้างนึงเลยจ้ะ
ไม่เธอก็ฉันนะคะ ใครที่จะยอมแพ้ก่อนใช่ไหม
ไม่ได้นะจ๊ะทุกคนต้องเข้ามาดูคลิปของลูกหมีนะ ห้ามเบื่อกันเด็ดขาดนะคะ เข้ามาดูกันบ่อยๆด้วยนะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าลุคนี้กันเลยดีกว่า เพราะว่าอยากแต่งให้ทุกคนดูกันแล้วนะจ๊ะสวยจึ้งตะลึงอยู่แล้วสำหรับลุคนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะจ๊ะกดเดี๋ยวนี้ กดยังกดเดี๋ยวนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจริงๆแล้วไปเริ่มเลยจ้า let's go Cheers ดื่มกาแฟก่อนเลยนะคะ ในการเพิ่มพลัง energy boost boost ของเราในเช้านี้จ้ะ โอเคค่ะทุกคนตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ อันนี้ลูกหมีก็ได้มีการแบบว่า prep ผิวลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าการแบบว่าเตรียมผิวลูกหมีว่ามันมีผลทำให้แบบการแต่งหน้าในวันนั้น makeup โดยรวมแล้วก็ผิวโดยรวมของเราดูสวย สุขภาพดีด้วยนะ จริงๆ อยากจะมาแชร์สำหรับ trick ในการแบบว่าเตรียมผิวให้เพื่อนสาวกันด้วยมีใครอยากดูไหมคะ ถ้าเกิดอยากดูก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วลูกหมีว่าการเตรียมผิวก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงรองพื้นกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะรองพื้นที่ลูกหมีจะใช้ก็จะใช้เป็นตัวนี้ Bobbi Brown นะคะ Weightless Skin Foundation ค่ะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ ด้วยกันถึง สอง บวกนะจ๊ะ นี่เลยก็จะเป็นแบบว่ารองพื้นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Bobbi Brown เขาใช่ไหมคะ จริงๆ รุ่นเนี้ยคือลูกหมีชอบ finish ของเขานะ เพราะว่าเขาให้ finish ผิวที่ดูมีความเป็น healthy matte ค่ะทุกคนก็คือเป็นผิว matte แต่ว่ายังดูเป็น matte สุขภาพดี matte ผิวสวยนะจ๊ะ อันนี้ลูกหมีใช้สีเบอร์ ดับเบิลยู ศูนย์ สาม นะคะ คือสี Warm Sand เนาะก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างพอดีกับผิวลูกหมีเลยนะคะ มาเริ่มทากันเลย บีบออกมานิดนึง วันนี้จะใช้กับ spatula เหมือนเดิมนะคะ ในการเกลี่ยรองพื้นกันก่อน ก่อนที่เราจะแบบว่าปาดเขาให้เข้ากับผิวนะคะปึ๊บ เหมือนเดิม ชึบ ชึบ นี่ค่ะ สีเขาจะมีความติดเหลืองนิดนึงนะคะสำหรับสีนี้อ่ะเสร็จแล้วลูกหมีจะใช้แปรงของตัวเองนะคะ ใช้ด้านผู้ใหญ่ค่ะ ทุกคนทำการเกลี่ยรองพื้นเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยได้เลย เห็นไหม อันนี้คือจะเป็นรองพื้นที่เป็น finish เนื้อ matte นะคะ นางก็เกลี่ยได้ดีนะจ๊ะ รองพื้นเขาก็จะแนบไปกับผิวได้ดีมากๆนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็น finish matte ก็จริง แต่ว่าเป็น matte ที่แบบยังให้ความแบบผิวดูสุขภาพดี มีความเล่นแสงเบาๆนะคะ แต่ว่าแตะไปแล้วคือนางแบบไม่หยาไม่หยืดนะ ถ้าเกิดใครต้องการการปกปิดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแบบว่าบิวทับอีกได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกหมีก็คือโอเค say yes กับผิวอันนี้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวลงอีกข้างนึงเลยค่ะ อ่ะ เห็นไหมผิวมันจะดู matte ขึ้นจากแบบฝั่งที่ยังไม่ได้ลงรองพื้นค่ะ ใช้แปรง blend เลยค่ะ จะอวดว่าไปซักแปรงมานะคะ มีความขาวสะอาดประมาณนึงนะจ๊ะ คลิปที่แล้วคือแปรงแบบว่ายุ่ยี่มาก อายมาก รู้เลยว่าเออไม่ค่อยได้ซักนะคะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเออไม่เคยซักแปรงหรืออะไรเงี้ยแล้วเป็นสิวหมีแนะนำเลยนะ ลองแบบว่าทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าของทุกคนดูค่ะ จริงๆอ่ะพวกแปรงแต่งหน้าควรซักแบบว่าสัปดาห์ละครั้งนะคะ หรือว่าสองสัปดาห์ครั้งก็ได้นะ อย่างลูกหมีลูกหมีจะประมาณสัปดาห์ละครั้งหรือว่าสองสัปดาห์ครั้งอืมถ้าเกิดแบบไม่มีเวลาหรือบางทีก็ลืมๆอะไรเงี้ยอาจจะสองสัปดาห์ครั้งนะคะ เพื่อแบบว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบสิวจะขึ้นนะ ให้ดู finish งานผิววันนี้นะคะ ผิวดูสวยสุขภาพดีมากบอกแล้วว่าขั้นตอนการเตรียมผิวอ่ะมันช่วยในเรื่องของการแบบว่าทำให้ makeup โดยรวมมาดูสวยสุขภาพดีได้ด้วยจริงๆนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์กันค่ะทุกคน ซึ่งคอนซีลเลอร์วันนี้นะลูกหมีจะใช้เป็นของ Tarte นะคะ Shape Tape Radiant ค่ะคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้ลูกหมีใช้เป็นสีเบอร์ สองศูนย์ห้า นะคะ Light Sand ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะที่เป็นรุ่น Radiant ค่ะทุกคน เป็นสีที่สว่างกว่าผิวลูกหมีอยู่นะ แล้วก็แต้มไปแค่นิดเดียวเลยค่ะ ตัวนี้คือเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคราบน้อยละกันนะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็แล้วแต่คนด้วยนะคะ ใครใต้ตาแห้งอะไรเงี้ยก็แนะนำให้บำรุงใต้ตากันดีๆ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่พอเนื้อมันไม่แห้งจนเกินไปอะค่ะ มันไม่ค่อยตกร่องในระหว่างวันนะคะ อันนี้ลูกหมีก็จะค่อยๆใช้แบบว่าแปรงคอนซีลเลอร์ในการกดๆๆได้เลย เนื้อเขาเกลี่ยง่ายตัวนี้แล้วก็ให้การปกปิดดีเลยค่ะ ใต้ตาดูตื่นขึ้นมาเลย ซอกจมูกนิดนึงนะคะ เก็บพวกรอยคล้ำรอยแดงต่างๆของเรา แล้วก็ขอบปาก ต่อมาเขียนคิ้วกันนะคะ มงกุฎของใบหน้าของเรานะจ๊ะ อันนี้ลูกหมีใช้อันเดิมค่ะทุกคน อี ทู ดี นะคะ Drawing Eyebrow ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้คือราคาดีนะคะ แล้วก็หัวลื่นเขียนง่าย แนะนำว่าไปตำนะคะ อันนี้ติด favorite คลิปของลูกหมีในปีนี้แน่นอน เพราะว่าปีนี้ใช้น้องบ่อยจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันแบบราคาดีอะหมดเราซื้อใหม่ได้ไม่เสียดายตังค์มากนะจ๊ะ อ่ะ เขียนไปตามโค้งคิ้วได้เลยค่ะ ค่อยๆวาดไปเลย แล้วก็ใช้ด้านหัวแปรงนะคะทำการ blend เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวลูกหมีจะขอถมสีให้คิ้วมันดูมีความฟุ้งละมุนมากขึ้นนะคะ จะใช้เป็นของเคสนะคะ
เรียนแบบลิ้นพันกันละ
Designing Eyebrow นะคะ เช้าเช้าที่ไรเป็นงี้ตลอดจ้ะ อันนี้สี อี เอ็กซ์ สี่ นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันชื่อสีอะไรนะ แต่ว่ามันเขียน อี เอ็กซ์ สี่ นะจ๊ะ ก็จะเป็นโทนน้ำตาลแบบธรรมชาติประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะใช้สีตรงนี้กับสีนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้กับแปรงหัวผู้ๆอันนี้ แล้วก็ทาทับไปที่คิ้วอีกรอบนึงค่ะ เป็นการแบบว่าทำให้สีคิ้วมันติดทนมากขึ้น และคิ้วก็จะดูฟุ้งนัวมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะคิ้วก็จะดูมีความแบบละมุนละมุนขึ้นนะคะ อันนี้มันดินสออย่างเดียวมันจะมีความแข็งๆนิดนึงเนาะ แต้มๆไปได้เลยค่ะ หัวคิ้วก็จะแบบไม่ต้องไปเน้นเขามากค่ะ เบาๆนิดนึง เอาที่เหลือๆค่ะมาแต้มๆอืมเสร็จแล้วเพิ่มความติดทนอีกนิดนะคะ ใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วของ Kiss Me นะคะ อันนี้คือลอกหมดแล้วจริงๆ คือไม่ว่าจะแบบหมดไปอีกกี่อันน้องก็คือยังลอกแบบว่าอย่างนี้ตลอดนะคะ อันนี้สีเบอร์ศูนย์สี่ค่ะทุกคนเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ นี่ลูกหมีก็จะเขียนไปที่คิ้วของเราเลย เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เหมือนสีคิ้วดูละมุนขึ้นนะคะ แล้วก็ติดทนด้วย ปัดย้อนแบบนี้ ฟึบ แล้วก็ blend ค่ะ ปัดให้เส้นขนคิ้วมันมีความตั้งๆนะคะคิ้วมันจะได้ดูมีความเป็นธรรมชาติ ต่อมานะคะ contour เก็บกรอบหน้ากันนิดนึงค่ะทุกคน อย่างที่บอกไปว่าลุคของเราในวันนี้นะคะ สุด easy เลย ถ้าเกิดลูกหมีแบบไม่ติดเมาส์ติดอะไรนะ สิบถึงสิบห้า นาทีเสร็จแล้วสำหรับลุคนี้นะคะอ่ะวันนี้ก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Kiko Milano นะคะ two in one Cushion Bronzer Contour ค่ะทุกคนนี่ อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยในการบอกว่าสำหรับมือใหม่น่าจะชอบกันเลยนะคะ แต่ใดๆคือเดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่ามันแตกตรงไหนทาดา ของลูกหมีคือตรงหัว cushion ตรงนี้มันหลุดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแนบรูปไว้ให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดตอนที่ซื้อมามันจะเป็นหัว cushion ฟองน้ำตรงนี้นะ มันก็จะแบบใช้ง่ายนะคะ บิดขึ้นมาแล้วก็บีบปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้พอหัวมันหลุดนะคะ มันจะมีความใช้ยากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวลูกหมีจะบีบออกมาให้ดูนิดนึงก่อนละกันนะคะ ว้ายกระเด็นออกมาแล้ว <laughs> นี่นะคะ สีจะประมาณนี้เห็นไหม เป็นสีที่ใช้ง่ายด้วยนะ แล้วเนื้อเกลี่ยง่ายมากค่ะ นี่จะเป็นน้ำตาลที่แบบไม่ได้ติดแดงติดส้มนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบติ่งเทาขนาดนั้นค่ะ คือใช้ง่าย เหมาะกับทุกผิวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ลูกหมีจะใช้นิ้วมือเลยแล้วกันนะ แต้มไปที่กรอบหน้าค่ะ เดี๋ยวลูกหมีใช้แปรงของตัวเองดีกว่านะคะ ใช้ด้านที่เราใช้กับตัวรองพื้นเมื่อกี้เลยค่ะ ค่อยๆเบรน มันจะแบบเข้ากับกรอบหน้าได้พอดีนะคะ เห็นไหม แล้วอย่างที่บอกไปว่ามือใหม่ใช้ได้ตัวนี้ เพราะว่าสีเขาแบบไม่ชัดจนเกินไปนะคะ แล้วเกลี่ยก็ไม่เป็นปื้ดด้วยเนื้อเกลี่ยง่ายค่ะ มันจะให้ความเป็นธรรมชาติมากๆ นี่ เห็นไหม ใช้มือแต้มก่อน เกลี่ย อืม เห็นไหมคะ กรอบหน้ามาแล้ว อ่ะทำอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ มาแต่งตากันนะคะ งานตาวันนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าถ้าเกิดลุคแบบเร่งรีบนะคะ ลูกหมีแนะนำให้ทุกคนควรมี Eyeshadow Stick แบบคู่ใจกันสักแท่งนะคะ ของลูกหมีคือที่ชอบช่วงนี้จะเป็นของ Rare Beauty นะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Growth นะคะ ทุกคนเป็นโทนแบบว่าน้ำตาลแบบน้ำตาลใช้ง่ายอะทุกคนลูกหมีอธิบายไม่ถูกนะ มีความแบบเหลือบๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะคะ นี่เขาจะเป็นหัวแบบนี้ คือบอกเลยว่าใช้จริงเพราะสภาพแบบยังไม่ได้ทำความสะอาดมาก่อนที่จะมาแต่งให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูสี นี่ค่ะทุกคนเขาจะเป็นน้ำตาลแบบสีแบบน้ำตาลบอลบอลไหมนะแบบนี้ นี่นะคะ สีสวยมากแล้วจะบอกว่าติดทนมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเขียนไปที่เปลือกตาของเรากันก่อนค่ะ feel เป็น base ตาของเรากันก่อนนะคะ ทาไปได้เลย คือที่บอกว่า eyeshadow stick มันใช้ง่ายเพราะมันแค่แบบปาดแล้วเกลี่ยทุกคน แล้วมันสวยเลยอันนี้ ลูกหมีใช้นิ้วมือนะคะ เกลี่ยเลย ถ้าใครชอบแต่งตาโทนประมาณนี้เหมือนกันนะคะ คือแบบแนะนำเลยอันนี้ควรมี สีสวยมากให้ดู เห็นไหมมันเป็นน้ำตาลที่แบบมันใช้ง่ายอะทุกคนลูกหมีว่าอันเนี้ยใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะ แล้วแบบแต้มนิดเดียวคือสีชัดแล้ว แล้วมันมีความเหลือบๆ shimmer ในตัวด้วยนะคะทำอีกข้างหนึ่งให้แบบดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้นิ้วมือเกลี่ยเลย แนะนำให้รีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเซ็ตตัวแล้วมันจะเกลี่ยยาก เพราะว่าค่อนข้างติดทนเลยค่ะ สีสวยมากจริงๆนางมีแบบหลายสีนะ สวยเวอร์ สีเดียวจริงสวยแล้วนะเนี่ย อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะทาที่บริเวณหางตาล่างด้วยนิดนึง ทามาหมดเลยแบบนี้ใช้นิ้ว เกลี่ย เลย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับงานตาเดี๋ยวลูกหมีจะขอใช้แบบว่าเป็นเนื้อ matte นะคะ ในการคัดเบ้าบริเวณแบบตรงนี้นิดนึงให้ตาเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใช้เป็น palette ของ Super Mom palette นี้นะคะ palette นี้จะบอกว่าสีสวยมากค่ะทุกคน oh my god เดี๋ยวไว้มีโอกาสลูกหมีแบบมาใช้ palette นี้ให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้แค่สีนี้กับสีนี้นะคะทาผสมกันแล้วก็คัดเบ้าไปบริเวณหางตาค่ะทุกคนเป็นโทนน้ำตาลที่มีความแบบน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เป็นน้ำตาลติดส้มเนาะสองสีนี้เห็นไหมมันจะเป็นน้ำตาลแบบเทาๆนิดนึงค่ะ ใช้กับแปรงหัวพู่ๆแบบนี้ก็ได้นะคะเคาะนิดนึงแล้วก็ทาไปที่กระบอกตาของเราได้เลยค่ะ จะช่วยทำให้ตาเราดูมีมิติมากขึ้น แต้มๆไปนิดนึง ใกล้จะสิ้นปีแล้วเพื่อนๆหลายคนคงแบบ plan จะไปเที่ยวกันแล้วใช่ไหมคะ ช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่นี้ลูกหมีกลับบ้าน คือไม่ค่อยได้ไปเที่ยวช่วงปีใหม่เลยเรียกได้ว่าไม่เคยไปเที่ยวช่วงปีใหม่เลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะกลับไปอยู่กับที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ เหมือนแบบไปใช้เวลาครอบครัวใดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าลูกหมีเองก็คือจะไปเที่ยวก่อนปีใหม่ตลอดนะคะ เพราะว่าปีใหม่มันแอบคนเยอะนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็เข้าใจแหละ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าทำงานแล้วก็วันหยุดก็คือหยุดช่วงปีใหม่พอดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เที่ยวเผื่อลูกหมีกันด้วยนะ ไปเที่ยวที่ไหนก็แบบว่าเออ ขอให้ enjoy สนุกเดินทางปลอดภัยนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าเขาดาวอยู่บ้านเหมือนกับลูกหมีอันนี้ก็แบบมาดูคลิปของเรากันได้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะทุกคนคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปแต่งหน้าสุดท้ายของปีนี้แล้วไหมนะ แต่ว่าจะพยายามแบบว่าอาจจะมีให้อีกสักลุคนึงนะคะ เป็นลุคสิ้นปีส่งท้ายกันดีไหมนะ ใครอยากดูก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อยากได้ลุคอะไรกันอีกก็บอกมาได้เลย อืมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะวิวันนี้ตาสวยมากเลยอะเป็นโทนน้ำตาลที่ถูกต้องเวอร์มากค่ะ sis สวย เสร็จแล้วนะคะ ใช้สีน้ำตาลสองสีเดิมค่ะทุกคน แต่ว่าเลือกหัวแปรงที่เล็กลงมานิดนึงนะคะ เป็นแปรงแบบว่าประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกหมีจะทาช่วงบริเวณหางตาล่างด้วยนะคะ เป็นการ blend สีเขานิดนึง เชื่อมระหว่างตาบนกับตาล่างค่ะ ทามาจนถึงหัวตาตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะใช้ glitter ตรงนี้นะคะ นิดเดียวเลยค่ะ ใช้กับหัวแปรงเล็กๆก็ได้นะคะ tap ไปช่วงตรงนี้ค่ะ กึ่งกลางตาของเราตรงนี้นิดเดียวแบบนิดเดียวเลย ให้มีความเหลือบๆก็พอค่ะ เห็นไหมนะ เหมือนใช้แปรงแล้วเขาจะไม่ค่อยติดเปลือกตาเท่าไหร่ลูกหมีใช้นิ้วมือดีกว่าทำไปตรงนี้ โอ้โห ใช้นิ้วมือเราจึ้งเลย เนี่ยค่ะ นิดเดียวให้มันมีความเหลือบๆก็พอค่ะ อืมงานตาวันนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าวันนี้ว่าจะติดขนตานิดนึงช่วงบริเวณแบบหางตานะคะ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าสุด easy ก็จะไม่ติดก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะคะ จริงๆแค่ดัดขนตาปัดมาสคาร่าก็สวยแล้วนะจ๊ะสำหรับงานตาวันนี้อะดัดขนตากันค่ะแอบไปติดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคือต้องแอบเพราะว่าเมื่อกี้ใช้เวลาติดแบบนานพอสมควรนะคะ วันนี้ขนตาก็คือแบบมีความแบบอู้ฟูฟูฟ่องที่สุดนะคะ อันนี้ลูกหมีเขียนอายไลเนอร์มาแล้วนิดนึงด้วยใช้เป็นของ Can Make นะคะ อันนี้ตัวโปรดเลย Kimi Touch Liner คือลอกไปหมดแล้วเหมือนกันนะคะ ใช้เป็นสีดำเดี๋ยวจะมาเขียนทับให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆ อันนี้ขนตาลูกหมีติดแค่หางตานะคะอ่ะเดี๋ยวจะเขียนอายไลเนอร์นิดนึง เป็นการแบบว่าทำให้ตาเราดูคมแล้วก็ยาวขึ้นค่ะ อันนี้ดินสอนี้เขียนง่ายนะคะ หัวลื่น จริงๆใช้ในหลายคลิปแล้วแหละ ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้ว เขียนลากออกมาจากหางตานิดนึงนะคะ ให้ตาดูยาวขึ้น แต่ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เพราะว่าวันนี้ขนตาเราค่อนข้างแบบเต็มอยู่แล้วนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันนะคะ ทุกคน ซึ่งงานแก้มวันนี้จะบอกว่าสีที่ใช้คือสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปัดเป็นของ คุชชี่นะจ๊ะ วันนี้คืองานแก้มแบบสวยแพงติดแกลมเวอร์ค่ะทุกคน อันนี้คือสีเบอร์สิบนะคะ Soft Peach เอาจริงไหมคือเป็น blush on ที่แพงที่สุดที่ลูกหมีมีในกุแล้วหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสี oh my god สีสวยมากทาดา สีสวยมากค่ะทุกคน โอ้ ใจเจ็บเจ็บใจนะคะ สีสวยมากจริงอะมา เดี๋ยวใช้กับแปรงของลูกหมีเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าใช้ด้านที่เป็นด้านจิ๋วๆ เพราะว่ามันปัดกับ blush on ที่เป็นเนื้อฝุ่นได้ค่ะ แต้มไปเลย สีสวยมากเลยอะนี่นะคะ สีติดแปรงจะประมาณนี้ ออกแนวพีชพีชเสร็จแล้วก็แต้มไปที่หน้าแก้มของเราเลย ช่วงนี้แบบชอบปัดแก้มแนวละมุนละมุนประมาณนี้นะคะทำให้หน้าดูเด็กดูละมุนขึ้นด้วย การที่ใช้ blush แบบว่าเล็กๆนะคะ มันก็จะแบบ control จุดได้ง่ายเห็นไหม มันจะแบบไม่เป็นปื้ดด้วย สวยมากเลยค่ะทุกคน oh my god เป็นเนื้อ matte ที่ละมุนมาก วันนี้เป็นหญิงสาวติดแกลมนะจ๊ะ จริงๆจะบอกว่าด้านเนี้ยก็ใช้ปัด blush on ได้นะคะ เดี๋ยวลูกหมีใช้ให้ดูด้วยดีกว่า ใหญ่ๆ ปัดรวดเร็วทันใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ด้านนี้ได้เหมือนกันโหยหนึ่งแปรงจะสามารถทำได้กี่อย่างเอ่ย <laughs> ต่อมามาไฮไลท์แก้มนิดนึงนะคะ เพิ่มความจึ้งให้กับลุคของเราจ้าวันนี้ใช้เป็นของ Rare Beauty นะคะ สี X Hilariate ค่ะทุกคนสีนี้คือสีโปรดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเอาจริงน้องแตกง่ายมากเลย อันนี้ตลับที่สองแล้วนะคะ ก็ยังแตกง่ายอยู่แต่ว่าสีเขาสวยจริง เดี๋ยวจะสวอตให้ทุกคนดูกันก่อน คือจะมีความเป็นสีแบบแชมเปญแชมเปญนิดนึงนะคะ ลูกหมีว่าเหมาะกับแบบผิวกลางๆ ถึงผิวสองสี ลูกหมีว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวลูกหมีจะใช้กับแปรงแล้วก็ค่อยๆแบบทาไปที่แก้มเลย ความฉ่ำความเงา <gasps> โอ้โห เล่นแสงขั้นสุด <gasps> โอ้ my god โอ้ my god อันนี้คือเยอะไปนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องเกลี่ยออกนิดนึง คือแบบมันชัดจริง มันฉ่ำจริงนะคะ อันนี้ต้องให้ ค่อยๆเกลี่ยเขาก็ได้ค่ะ จมูกด้วยนิดนึง ท้ายสุดสุดท้ายของวันนี้นะคะ ลิปสติกนะคะ ซึ่งวันนี้ลูกหมีว่าจะทาเป็นโทนแบบว่าออกน้ำตาลน้ำตาลแดงกำๆหน่อยดีไหมให้เข้ากับช่วง festive ในช่วงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาเขียนขอบปากกันก่อนค่ะ ใช้เป็นของ Fenty Beauty ก่อนนะคะ อันนี้เป็น lip liner ที่แบบเนื้อลื่นเขียนง่ายติดทนนะคะ ลูกหมีใช้สีเอ่อชื่อสีว่า Satin Plenty นะคะ สีเบอร์ ศูนย์สาม จะออกเป็นโทนแบบชมพูนูดๆนี่ ประมาณนี้ค่ะ เขียนไปที่ขอบปากของเราได้เลยเป็นการแบบว่าเก็บความคล้ำใดๆก่อนนะคะ สีเขาใกล้เคียงกับสีแบบปากจริงเราเลยนะ แล้วก็ใช้มือค่ะ เนื้อเกลี่ยง่ายมาก เสร็จแล้วลูกหมีจะทาเป็น tint นะคะ เพิ่มความติดทนไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นของ Romand นะคะ ตัวนี้คือ Bare Water Tint ค่ะ สีเบอร์ ศูนย์แปด อันนี้คือสีสวยมาก เป็น tint สีแดงก่ำที่แบบถูกต้องมาก ลูกหมีสวอตให้ดูก่อน อืม อันนี้คือทิ้ง stain ฉ่ำเลยนะคะ ติดทนมากจริง เราจะทาไว้ก่อนเลย ชึบทาเดี่ยวๆจริงๆก็สวยเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะทับ gloss นิดนึง สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูความ stain ค่ะ ฟึบ โอ้ ใครที่แบบว่าทาลิปแล้วแบบกินข้าวนู่นนั่นนี่เสร็จมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ทาพวก lip tint ที่มันมีความเป็น stain แบบนี้นะคะ มันจะช่วยเรื่องของความติดทนมากยิ่งขึ้นด้วย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายลูกหมีจะทับด้วยเป็น gloss ไมนาตัวนี้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลย อันนี้สีเบอร์ สิบห้า ค่ะ มีความเป็นแบบลิปกลอสนิดนึงค่ะ หมุนจุ๊บจุ๊บจุ๊บขึ้นมาแบบนี้ สีนี้จะออกเป็นโทนแบบชมพู ตุ่นตุ่นน้ำตาล กำกำแดงบอกไม่ถูก แต่ว่าสีสวยนะ ทาไปที่ปากเลยค่ะ ได้นิดเดียว แล้วก็ใช้มือเกลี่ยค่ะ เมื่อกี้ลูกหมีเอาออกมาเยอะไปนิดนึงนะ เนื้อมันจะมีความแบบเหลวนะคะ แนะนำเวลาใช้คือนิดเดียวพอ อ๋อสวยมาก
Told you you so extra, but I know I'm the same. Love me in spite of my trauma. Give me what I need instead of the drama. 'Cause when it pop off.